มาหามะม่วง
เออ
มาหามะม่วงกัน
มะม่วงครับกำลังปีนขึ้นแล้วครับผม
นะเดี๋ยวพาไปดูมะม่วงกัน
ตอนนี้กำลังแย่ครับแย่มะม่วง
เฮ้ยทุกปีเลยเหรอ
กินเลยครับ ไม่ปีนไม่ได้กินนะพี่ สูงสูงสูง
เปรี้ยวปาก อยากกินมะม่วง
ขอไม้หน่อยครับ
เอ้า
ขอไม้หน่อย
ขอไม้หน่อยครับ เอาคนหาย
เอาฝั่งไหน
ต้องให้คนอ้วนขึ้นนะผมว่านะ
เอาฝั่งไหนขึ้น
นี่แหละถูกต้องแล้ว
กำลังตอนนี้กำลังแย่แล้วครับผม
เดี๋ยวห้ำกู ตรงไหนพี่ตรงข้างหน้านะ
ครับข้างหน้าเลยขึ้นไป ไป ยาวไปยาวไป อุ้ยหล่น
อุ้ยร่วงหัว
หัวแตก
ไหนไหนไหน เก็บมะม่วงครับมะม่วงร่วงครับผมมะม่วงร่วง
โอ้มะม่วงโอ้สุดยอด
ลูกไม่ใหญ่หรอกครับมันเท่าหำ
โอเค
มันเท่าหำ
โอเค
โอเค
เท่าไข่หำผมเลย แล้วหำจะขนาดไหนวะไข่หำขนาดนี้แล้ว แล้วแท่งมันจะขนาดไหนวะเนี่ย ช้างเรียกพี่เหรอวะ
เอาไม่ลงครับ ติด
สูงไหมสูงไหมเห็นไหม เดี๋ยว ซูมดูหน่อย
ครับกล้องครับนี่ครับเราได้มาแล้วลูกหนึ่งครับ ฟิวครับนี่ครับลงมาแล้วครับเวฟหนึ่ง
แผนกเก็บ
ลูกสอง
โอเคลูกสอง ยังจะเอาอีกเหรอ เลี้ยงเขาไหวไหมเนี่ย
ลูกสอง
เฮ้ย พูดเรื่องมะม่วง อย่าไปถึงเรื่องอื่นเลย ขึ้นไปขึ้นไป ซูมหน่อยขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย อยากเห็น ล่วงใส่ตาเลย โอ้โห ถูกลิ้ว
อันนี้มะม่วงใครครับ
อ๋อมะม่วงเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านใจดี
ยากมากครับ ผมครับ
เนี่ยข้างนอกนี่น้องนี่ข้างนอกนี่ข้างนอกนี่พอเลยเนี่ย
ไม่ร่วง
เนี่ยมีอันลูกสุก ซูมดูก่อนโอ้เนี่ย ข้างนอกครับเนี่ย
ลูกสามลูกเล็กนะ วันนี้ลูกที่สามมันเล็ก
เอาแล้วครับ จะได้หรือเปล่า
อ้าวจบเอ้ยได้ตรงนี้ได้อยู่ ถ้าเกิดเข้าในบ้านแล้วจบครับไปเอาไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับเรากินได้แต่ข้างนอกครับ
เดี๋ยวเพื่อนบ้านดัก เออกินได้แต่ข้างนอกครับ
เพราะว่าในบ้านเป็นของเจ้าของครับ เรามีเจ้าของ พอยังพอยังครับ
ผมว่าพอแล้วมั้ง
เอายังอ่ะพอยัง
เอาแล้วเนาะ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอเปรี้ยวแกเปรี้ยวปาก
จะลงมาแล้วทีนี้
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันกินยำดีไหม
ยำ
โอเคยำมะม่วง
ยำมะม่วง
อันนี้มะม่วงบ้านๆจริงครับนี่ฮะดูครับบ้านจริงๆเห็นไหม
ก็อยู่บ้านเขาเนอะ
เนี่ย
พี่ครับพี่ถ่ายเลยมะม่วงบ้านมึงครับ
เอาบ้านจริงๆเห็นไหมเนี่ย
เขาว่าขำไปเลยว่า พอถ่ายไปด้วยขำด้วยเดี๋ยว
เออ
ไปแล้ว
สายเขียวปะวะ
จะจบคลิปไปแล้ว
เนี่ย อันนี้
เปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว
สี่ลูกนะครับสี่ลูก เราเยอะไม่ได้ของเพื่อนบ้านนะครับพอดีได้ขอผู้ใหญ่เขาไว้แล้ว นะครับ ไปแล้วครับแค่นี้นะครับ
มาครับเมนู
ทำอะไร
นี่ครับ
มะม่วงครับผม
ยำมะม่วงครับ
มะม่วงเอาทำอะไรเรามะม่วง
ยำมะม่วง เอายำมะม่วง
หลังที่เราเก็บมาแล้วครับ
อ๋อ เออ
นี่ครับเราเก็บมาแล้ว จากต้นครับแล้วเราก็
เอาอยู่
มาเอาเปลือกมันออกครับ
บนต้นไม้มา
เปลือกมันออกเพื่อจะไปทำ
ก็ต้องปีนนะเนาะสูงอะ
สูง
หากินยากครับของสูงครับ
หาไปหาเล่นของสูง
นะครับ
เล่นของสูงก็ได้สี่สามลูกสี่ลูก
ครับ อันนี้เอาไปล้างครับนี่น้ำล้างครับแล้วหั่นไปก่อน
อืม
นี่ครับวิธีทำง่ายๆครับนี่ครับขอให้มีมีดเล่มนี้ครับนี่ครับ
อืม
แต่ไม่บอกยี่ห้อครับมีดอะไรก็ไม่รู้
อืม
มีดฝานได้ เอา
โอ้
มันก็แบบว่ามี
อันนี้คืออะไร คือผู้ช่วย
ผู้ช่วยครับผม
โอ้โห เออ
ผู้ช่วยกิน
ผู้ช่วยผู้ชิม
ครับ
ผู้ชิมเซฟ
ครับ
ล่างล่างล่าง
เราทำแหลมนะครับ เปลือกมันออก
ลูกหนึ่ง
ถึงมันจะอยู่บนที่สูงแต่มันก็ต้องสะอาดนะ
ลูกสอง
อ่า
เราจะไปล้างอีกทีตอนนี้ทำ
ลูกที่สามกำลังออกมา
ครับ
ลูกที่สี่ในท้อง
ครับ
ดูมีดเหมือนจะไม่เข้านะ
ตัวเนื้อ เข้าอยู่ครับ เนื้อสวยมากครับมะม่วงครับมะม่วงครับ มะม่วงบ้านครับ มะม่วงเพื่อนบ้านนะครับพี่
อืม
นะครับ เพื่อนครับ มะม่วงครับ ลูกโตๆครับน่ากินครับ สอยมาสดๆร้อนๆ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันมากนะครับเพราะว่าโควิดก็ ระบาด
อืม
อย่างว่าครับทุกเขตทุกจังหวัดครับผม อันนี้เราก็ไล่โควิดซะหน่อยของเปรี้ยวครับ นี่ครับมีผู้ใหญ่บ้านมาอยู่ข้างๆครับ
อันนี้กำนันครับกำนัน
โอ้กำนัน
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านอยากกินมะม่วงครับวันนี้ท้องไป2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนแล้วครับยังแบบเลย
มาล้างกับผู้ใหญ่บ้านนี่ครับ บ้านล้างก่อนครับ
หนึ่งลูกสองลูก สามลูก
ล้างให้สะอาดก่อนนะครับช่วงนี้ทำอะไร
อืม
สี่ลูก
ก็ ทำให้สะอาดเลยครับของกินนะครับเพื่อสุขภาพ แต่ดูแล้วเนี่ย
เอา
ครับฝากติดตามช่องเลยนะครับเพราะว่ามือใหม่ครับ
ฝากติดตามช่อง
อืม
เพื่อนๆทุกคนนะครับ
YouTube ด้วยครับผม สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับอย่าสับขา
ครับ
นี่โอเค
ฝากติดตามด้วยครับ
เอาไปมะกรูดไหมต้มยำเลย
มะกรูดใส่ต้มยำอย่างเดียว
โอ้
ที่ต้องล็อกด้วยไง หมุนล็อกอ่ะ
พอแล้วนะ ไปยำต่อ
ตามมันหลุดนี่หว่าพี่ ดึงขึ้นดึงขึ้น
นี่ครับหลังจากนั้นเราล้างเสร็จครับ
กดออกไหม
ล้างเสร็จแล้วก็จะยำต่อครับ
ยำ
เอามาสับๆก่อน นี่ล้างด้วยน้ำสะอาดครับ คนทำก็ล้างมือแล้วเรียบร้อยแต่มีเสื้อลายครับมีผู้ใหญ่บ้านยังไม่ล้างมือครับ
อืม
ล้างเรียบร้อยแล้ว
รับรองแซ่บนัวแน่นอน
เรียบร้อย
กับเมนูวันนี้เมนูอะไรนะ
หนามหยอดปู
เมนูยำมะม่วง
ยำมะม่วง แก้ง่วง ไล่โควิดครับผมมา
อย่าดูกล้องเยอะดูมือตัวเองด้วยเบี้ยวเลียดนะ
ว่าจะไม่หัวซาเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่ไว้สายแล้วนะ
นี่ครับ
เราใส่จานหน่อยมันจะให้มันร่วงข้างล่าง
ครับ ม่วงสดๆจากต้นครับ ชำแหละกันหน่อย
เดี๋ยวนิ้วโป้ออกนะ เล็บด้วยจงไว้ด้วยนะ อยากตัดบ้าง
เอา
นี่เราก็ทิ้งไปเลยนะครับ
อืม
โอ้ไปแล้วครับโอ้มีดหายแล้วครับไปแล้ว
เอ้ย ไปดึงอีกคนลงมาตัดดิ
ไอ้คนข้างๆโคนระแวงเลย หน้ากูแหกไหมเนี่ย
โอ้ ครับ
เอาลูกสองครับ
สองลูกแล้วครับสองลูกแล้ว
เบิ่งหนามย่อย
ต้องนับคนนะครับ1 2 3
หนึ่งสองสามสี่พอดี
ให้ดู
ปาดกระบอกปาดให้มัน หัวพอมันเอาเนี่ย
นี่ FC รอกินอยู่ครับข้างๆครับ FC นี่ก็จะรอกินอย่างเดียวเลยครับ
สับตะไคร้ด้วยพี่ สับตะไคร้ตรงข้างด้วยครับ กดกระลิ่งด้วยพี่
กดกระดิ่งหรือกดกระลิง
จริง กระลิ่ง
เดี๋ยวไป แล้วต้องไปตีกองเพชรมาแล้ว ครับ เดี๋ยวหั่นนะครับ อาจจะช้านิดนึงครับผมมือใหม่ครับผมทำคลิปสำหรับติดตามนะครับเห็นพี่ปิวตามใจครับผมตามใจน้องนุ่งทุกคน
แซ่บนัว
อ่า
เป็นที่รักของน้องนุ่งทุกคนครับผมพี่ชายคนนี้ติดตามคลิปด้วยนะครับ
ปิวตามใจ
แต่หนาว่าเครื่องจานแบบนี้
เขาเรียกว่าปิวตามใจพาลุย
แล้วเรามายำกันครับ ใส่ไปก่อนเลยครับ บ้านๆนี่ครับ พริกก่อนเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ความชอบครับแล้วแต่พ่อครัวครับ ใส่ไปเลย น้ำตาลนะ สักสองพอ
ตามใจเลยครับ
ใส่ลายแซ่บลาย
สไตล์ตัวเอง
โอ้เปิดยากนิดนึงนะตัวนี้
เอออย่างนั้นแหละเออเดี๋ยว
ต้องให้มือกล้องมาเปิดแล้วแหละ
โอเค
ตัวช่วยครับต้องใช้ตัวช่วยครับนี่ครับใส่ไปเลยครับผงนัวครับ สองช้อนไปเลย น้ำปลา แมบ น้ำปลาร้าครับไม่บอกยี่ห้อครับ เดี๋ยวเราจะเห็นแหละฝาส้มครับ แซ่บมาก นะครับ ต่อไปจะเป็นข้าวคั่วครับข้าวคั่วใหม่ๆครับเมื่อกี้ครับ
อืมรู้อยู่
เมื่อกี้ข้าวคั่วหมด
ถ้าทำใหม่ๆดีนะ
ทำเองนะครับหอมๆครับผม
สุดยอดมันจะหอม
เอาไปใส่นะครับ อ๋อ ยำแบบบ้านๆครับ หาเองกินเองทำเองครับผม ต้องอะไรมากมายครับแค่นี้พอ ไม่ต้องชิมแล้วมั้งรุ่นนี้
เอา
เอาเลยครับ
เอาได้เลยครับเอาตามใจเลยครับ
ไม่ต้องชิม ทำบ่อยครับ ยังไม่ลงคลิปครับทำบ่อยทำกินบ่อย เดี๋ยวมีมือชิมข้างนอกครับ
มือ
นี่ครับ โอเค เราได้นะครับ ครับมาทำเสร็จแล้วจะมาชิมกันครับ นี่ครับมือชิมของเราครับ
มามาครับพี่น้อง
ยำมะม่วง
พี่อยู่ทางไก่ยำมะม่วงครับ ยัดครับแซ่บอีหลีครับ
มันได้กินเสียละ
ชิมก่อนนะ เป็นไงครับเป็นไงครับ
แซ่บอีหลีครับ
เดี๋ยวครับเราจะขอจบคลิปกันเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับผมั
บ๊ายบายขอบคุณคร บ
ติดตามนะครับ
ติดตามด้วยครับผม